สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเอยอิง kids channel นะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาอ่านหนังสือเล่มนี้ ภาษาพาทีป.2ทับป.2นะคะ ใครที่ดูอยู่ก็อ่านไปพร้อมๆกันเลย มา ตี ชี้ สู้ เขี่ย อันนี้ก็เหมือนใช้ไม้เขี่ยเขี่ยนะคะ มีด ฉีด บีบ ดื่ม โยน ห่วง ขวด มะนาว ใครที่อ่านไม่ทันนะคะ ก็เลื่อนใหม่ได้เนาะ แบบว่าเผื่อจะอ่านไม่ทันนะคะ นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ รุ้งกินน้ำ เด็กผู้หญิงบางคนอาจจะชอบรุ้งกินน้ำนะคะ เช่นเพื่อนหนูชอบกันหลายคนมากเลย จ้า เบื่อ แผด ฝอย ฝอยก็เหมือนฝนตกลงมาแบบว่า แต่ว่าตกไม่มากก็เป็นฝอยๆเนาะ ผล ผลผลิต ผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย ผลลูก ผลไม้อะไรอย่างงี้ค่ะ เติม กลาย เกลือ เค็มๆ เปลี่ยน ผลัด ผลัด ผลัดก็เหมือนสลับกัน ผลัดกัน เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะนักคิด วางแผน แสงแดดนอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อมหัวใจ กระทบ กรี๊ดกร๊าด กลางแจ้ง พรมผ้า